พระจันร์เป็นเทพนุพเคราะห์ประจํำวันจันทร์ประทับอยู่ทิศตะวันออกหรือทิศบุรพามีอิทธิพลต่อผู้ที่เกิดวันจันทร์โดยตรงและมีวาระโคจรเข้าสู่ชะตาของผู้ที่เกิดในวันอื่นด้วยบทสวดบูชานี้จึงสวดได้ทั้งผู้ที่เกิดวันจันทร์และผู้ที่เกิดในวันอื่นทุกวัน ขอให้สวดด้วยจิตศรัทธานอบน้อมอันเป็นกุศลและมีสติในการดำเนินชีวิตทุกท่านเทินอรหังสัมมาสัมพุทโธโภพคะวาพุทธังภะควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะควตาธร,รมโมธรมมังนัมสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามามินะโมตัสสะภควโตอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิรชาคะตะระสาอิรชาคะตะระสาอิรชาคตะระสาอิรชาคตาระสาอิรชาคตาระสาอิรชา คาตระสาอิรชาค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 ตระสาอิ ระชาคตะรกษาอิรัชคาะตะรกษาอิรัชคาะตะรกสา <c oughs> อิติปิโสภคะวพาพระจันจะมัตสงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสังสพพะทุกข,ขัง สัพพะพะยังสัพพะโรคังวิวัชเยสัพพลาพัรภวันตุเมอิติปิโสภควาพระจันจะมัตสงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยัง สัพพะโรคังวิวัชเยสัพพลาพังภวันตุเมอิติปิโสภัควาพระจันจะมัตสงจะคุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะระยังสัพพะโรคัง วิวัชเยสัพพลาพังพภวันตุเมอิติปิโสภควาพระจันจะมัติงจะคุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะระยังสัพพะโรคังวิวัชเย สัพพลาพังภวันตุเมอิติปิโสภัควาพระจันจะมัตสงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพทุกขังสัพพภยังสัพพโรคังวิวัชเยสัพพลาพัง พวันตุเมอิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชเยสัพพะลาพังพวันตุเม อิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชเยสัพพะลาพังพวันตุเม อิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชเยสัพพะลาพังพวันตุเม อิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสงจะคุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชชะเยสัพพลาพังพะวันตุเม อิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชชะเยสัพพลาพังพะวันตุเม อิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชเยสัพพะลาพังพะวันตุเม อิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชเยสัพพะลาพังพวันตุเม อิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสงจะคุทะคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชชะเยสัพพลาพังพะวันตุเม อิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชเยสัพพะลาพังพวันตุเม อิติปิโสภคะวาพระจันจะมัตสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพะทุกขังสัพพะพระยังสัพพะโรคังวิวัชเยสัพพะลาพังพวันตุเม